อดุลแสงอ่อน หนึ่งในทีมหมูป่าเรียนจบแล้ว จาก สิบสาม หมูป่าสู่ว่าที่แพทย์อเมริกา สุดตื้นตันนักประดาน้ำผู้ช่วยชีวิตโผล่ร่วมยินดีในวันเรียนจบ ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเหตุการณ์ตามหาและต่อมาคือการกู้ภัย ช่วยชีวิตโค้ชและทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่า ซึ่งติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย ขณะที่เกิดน้ำท่วมเป็นเวลานานถึง สิบเจ็ด วัน และเป็นเหตุการณ์ที่บีบหัวใจคนทั้งโลก และกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับนานาชาติ เมื่อริก สแตนตัน นักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษ ผู้มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือครั้งนั้น ดำน้ำลึกเข้าไปในถ้ำกว่า สอง กิโลเมตร และเจอโค้ชกับเด็กๆทั้ง สิบสอง คนเป็นครั้งแรก และถามว่ามีคนติดอยู่ทั้งหมดกี่คน ซึ่งอดุล สามอ่อน หนุ่มน้อยวัย สิบสี่ ปี ในตอนนั้นคือผู้ที่ตอบคำถามของเขาว่า สิบสาม คน เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในกลุ่มนั้นที่สามารถตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษได้ เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง เด็กชายอดุลในวันนั้นได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนมาสเตอร์สคูลรัฐนิวยอร์ก ก็เรียนจบการศึกษาและในโอกาสพิเศษ เขายังได้พบกับริก สแตนตัน หนึ่งในผู้ที่ช่วยชีวิตของเขาด้วย สแตนตันไม่ได้มาร่วมพิธีจบการศึกษาเฉยๆ แต่เขามาในฐานะแขกรับเชิญ เพื่อขึ้นพูดปราศรัยก่อนพิธีจบการศึกษาประจำปีของโรงเรียน และยังได้เห็นอดุลแสงอ่อนรับใบประกาศนียบัตรจบการศึกษาบนเวทีอีกด้วยค่ะ สแตนตันพูดถึงหนุ่มน้อยที่เขาเคยมีส่วนช่วยชีวิตไว้ว่า ภูมิใจมากที่ได้มีส่วนรับผิดชอบส่วนหนึ่งของชีวิตของเขาและได้เห็นเขาใช้โอกาสที่ได้รับมาอย่างเต็มที่ อดุลแสงอ่อนซึ่งกลายเป็นหนุ่มวัย สิบเก้า ปีแล้ว ได้กล่าวว่าเราต้องรู้จักปรับตัวกับสภาพแวดล้อมรอบตัว เพื่อเอาตัวรอดให้ได้ คุณจะต้องรู้จักปรับตัวอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เหลือเชื่อมากเป็นปาฏิหาริย์ และไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาได้ไกลขนาดนี้ และจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ในสหรัฐอเมริกา หนุ่มน้อยอดีตนักฟุตบอลทีมเยาวชนจากเชียงราย ผู้ซึ่งเคยพูดไว้ว่าเขาอยากจะเรียนต่อเพื่อเป็นแพทย์ กำลังวางแผนที่จะเข้าเรียนต่อในวิทยาลัยมิดเดิลเบอรีในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ต้องบอกว่ายินดีกับน้องอดุลมากๆจริงๆนะคะ